เสร็จเรียบร้อยครับผมดูพี่น้องดู ทำน่ากินมากครับสีสัน ของป้านี ตัดหญ้ามาเหนื่อยๆหิวข้าวมากครับ
แซ่บๆจ้า
ลองที่ป้านีสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลุงแอกไปตัดหญ้ามานะครับเด้อรถจอดอยู่นู่น พอดีมาเจอร้านอาหารข้างทางแบบนี้ตอนกลับครับผม โอ้รถพ่วงแบบนี้ครับผมเป็นตาแซ่บครับหอมครับผมเลยลองแวะกินนะครับเด้อ นี่ครับ เปิดนานยังพี่เนี่ย
นานแล้วครับ
นานแล้วเหรอ
ครับผม
โอ้โหมีอะไรบ้างครับมีกะเพรา
มีผัดกะเพราเนื้อกะเพราหมูกะเพราไข่เยี่ยวม้าข้าวผัดไข่
ก๋วยจั๊บมีไหม
ก๋วยจั๊บด้วยครับ
ก๋วยจั๊บก็มีโอ้โห รถพ่วงแบบนี้นะครับไปครับเดี๋ยวไปลองชิมกันนะครับผม นี่ดูสีสันพี่น้องอันนี้ไม่ใช่ของลุงแอ๊กกับปนีนะครับ อันนี้ของลูกค้าเขาสั่งไว้นะครับโอ้โห เขาไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะครับสีสวยมากครับผม นี่ครับ น่ากินมาก นี่ครับมีไข่ดาวด้วยนะครับโอ้โห เตาแบบน่ารักมากครับผม นี่ครับ นี่ครับแบบนี้นะครับโอ้โห นี่ครับร้านอย่างนี้น่าอร่อยครับผมต้องลองครับผม มีหลายอย่างเลยก๋วยจั๊บก็มีนะครับ มีน้ำขายด้วยนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับผมตักราดข้าวแบบนี้นะครับโอ้โห ใช้ถ้วยปั๊มข้าวด้วยครับสวยงามครับผมไม่ธรรมดาครับผม ดูพ่อค้าหน่อยครับผม นี่จานหนึ่งครับผม พี่น้อง แซ่บๆหลายครับผม ว้า สุดยอด อันนี้มาดูผัดกะเพราลุงแอ๊กกับป้านีครับผม ตามด้วยนะฮะพริกกระเทียมนะครับโขลกมาเรียบร้อยเลยนะพี่เนาะปั่นมาเนาะ อ๋ออย่างนี้ต้องเตรียมมาแล้วครับเพราะว่ามันเป็นรถพ่วงนะครับแล้วมันแคบมันก็จะลำบากหน่อยของทุกอย่างต้องเตรียมมาครับผม โอ้โหดูสูตรนี้ครับผม ปรุงเลยนะครับ นี่ครับ พี่เขาพริกกระเทียมลงแล้วครับปรุงเลยนะครับสูตรผัดกะเพราแบบใหม่ครับผมเพิ่งเคยเห็นนะครับสูตรเนี้ยลองดูครับว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับ ใส่ชูรสลงไปครับผม ตามด้วยน้ำตาลครับผม เสร็จแล้วก็ทำการโคเลโคเลครับผมกลิ่นหอมมากพี่น้อง นี่ใช้เตาเป็นหัวแก๊สเล็กนะครับ ผัดกำลังดีเลยครับผม หอมฉุยครับ เสร็จแล้วใส่หมูลงไปครับผม ครับ เสร็จแล้วครับผมพี่เขาใส่ใบกะเพราลงไปเลยนะครับ เราจะลองชิมครับว่าจะอร่อยไหมครับรถพ่วงนะครับ เจอร้านข้างทางแบบนี้ครับผม หอมหุยๆอีกแล้วพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไข่ดาวลุงแอกกับป้านีนะครับนี่ หอมมากครับ ใส่ไข่ดาวมาแล้ว ใส่แตงลงไปครับผม นี่ตักลากลงจานเลยครับ เป็นตาแซ่บหลายพี่น้อง อีกจานหนึ่งครับผม ของแอกกับปนีคนละจานนะครับ กะเพราข้างทางกะเพรารถพ่วงครับผม เคาะกระทะด้วย เรียบร้อย ไปครับไปชิมกันเลยครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมดูพี่น้องดู ทำน่ากินมากครับสีสัน ของป้านี ตัดหญ้ามาเหนื่อยๆหิวข้าวมากครับ
แซ่บๆจ้า
ลองที่ป้านี ชิม
อืม
เป็นไง
แซ่บ อร่อย
อร่อยนะ มาครับพี่น้อง พริกน้ำปลา โอ้พริกน้ำปลา ยอดสุดยอด ใส่ลงไป มาลองเบิ่งลองเบิ่งพี่น้อง สิแซ่บบ่ กะเพราข้างทางครับผม อร่อยพี่น้องแซ่บแซ่บ ผัดหอมใช้ได้เลยครับผมอร่อยด้วย ไข่ดาว เอาตรงนี้ก่อนเลย พริกน้ำปลาลงไปหน่อย มาครับ โอ้แซ่บหลายพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ กะเพรารถพ่วง แซ่บพี่น้องสุดยอด น้ำปลาซะหน่อยครับ มาพี่น้องมาหิวข้าวหลายตัดหญ้ามาเมื่อยๆ หาง่ายๆผมผัดกะเพรา แต่ว่าลุงแอกมากินครับผมผัดกะเพราก๋วยเตี๋ยวเนี่ยโอ้สุดยอดกินบ่เบื่อครับผม ใส่หลายบอมพี่น้อง พอดีมาตัดหญ้า อยู่บึงพระครับผมพิษโลก มาไกลในสักหน่อยมือนี่
พ่อทำข้าวกินหน่อย
แซ่บได้พี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ